เชียร์กันให้สนั่นกับวอลเลย์บอลหญิง VNL 2024 รอบ 8 ทีมสุดท้ายที่ประเทศไทยระหว่างวันที่ 20-23 มิถุนายน 2567 วันที่ 20 มิถุนายน 2567 เวลา 17 นาฬิกาทีมชาติจีนพบทีมชาติญี่ปุ่น วันที่ 20 มิถุนายน 2567 เวลา 20:30 น.ทีมชาติบราซิลพบทีมชาติไทย วันที่ 21 มิถุนายน 2567 เวลา 17 นาฬิกาทีมชาติอิตาลีพบทีมชาติสหรัฐอเมริกาวันที่ 21 มิถุนายน 2567 เวลา 20:30 น.ทีมชาติโปแลนด์พบทีมชาติตุรกี สำหรับทีมชาติไทยของเราคงจะจอดในรอบแรกนี่แหละ คงต้านทีมชาติบราซิลไม่ไหว ส่วนทีมชาติไหนจะเป็นแชมป์วอลเลย์บอลหญิง VNL 2024 เตรียมตัวลุ้นและเชียร์กันค่ะ เปิดช่อง 7 HD กดหมายเลข 35 ค่ะ